มีคนขับรถให้ด้วยค่ะวันนี้ <laughs> ถึงแล้วเมือง leuven <laughs> ไปเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนอันนี้อยู่ที่จอดรถนะคะ
Let's go, let's go.
<laughs> โอ้โหหนาวนะเนี่ย อ๋อทำไมแบบว่า เอาแต่สามัน จะมา สอนวิธีการสั่งกาแฟใน Starbucks กันนะคะ
ไม่ใช่หรอ
มีใบกระเทียมให้ด้วยเหรอ
ทำอะไรนะแม่ เอาไหม
มาถ่ายนี่ครับ
เอาก็ได้แต่ว่ายังเดี๋ยวหนูมา
เจ้าของร้าน
อ๋อเดี๋ยวหนูมาเดี๋ยวพี่ก็จะไปแล้วนะ
เอาไปแล้วเหรอ นี่นะคะ
Welcome to Starbucks.
Grumpy Manager นะคะ <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่ในเมือง leuven นะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในเมือง โอ้ยเขาไม่น่าแบบทำอย่างนี้เสียบุคลิกเอาใหม่ดิ ตอนนี้เราก็อยู่ในเมือง leuven แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปช้อปปิ้งในเมือง leuven กันค่ะ เดี๋ยวดูว่ามีร้านอะไรบ้าง ไปกินกาแฟกัน วันนี้ว่าจะมาขอกินกาแฟฟรีที่ร้าน Starbucks แต่ว่า manager มาก็เลยไม่กล้าสั่ง เดี๋ยวรอให้เขากลับบ้านก่อนเราค่อยกลับมาอีกทีหนึ่งนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องเข้าไปเหรอ
ซูเปอร์แมน169อย่างแพงแต่ที่บ้านเราถูกกว่านี้เยอะนะ
ไม่มีเจลแอลกอฮอล์ ไม่มีเจลแอลกอฮอล์ มันตัวนี้สวยอ่ะ มันตัวนี้สวย
เอาไหม
มันแบบมันน่ารักแต่ว่ามันก็แบบไม่ได้สมจริง แบบเป็นของอาจารย์อะไร ซื้ออันนี้ เราจำเป็นที่จะต้องเข้าไปเหรอ เป็นที่จะต้องเข้าไปเหรอ ร้านนี้ Abstract ชาลาเฮชลา
โอ้โห เท่าไหร่เนี่ย อย่าบอกว่าให้กระโดดเสือ
We love coffee ร้านแรก เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ไงร้านเนี่ยเค้กเห็นปะ
อืม
Healthy
น่าเป็นพวกวีแกนเค้กป่ะ
cake เอ้ยเฮ้ย วันนั้น มันไม่เหมือนอย่างนี้นะเว้ยวันนั้น
Thank you.
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ก้า
มอคค่า
โมก้าอืม
กาแฟมอคค่าก็คือกาแฟที่ใส่ช็อกโกแลต dark chocolate ของร้านนี้เป็น dark chocolateดัช <laughs> You want piece of this? ได้มาแล้วนะคะ อันนี้เป็น Sweet Dream ก็คือกาแฟใส่ซีรัปนั่นแหละ มันแต่ว่าไม่รู้มันจะแบบว่าเขาปั่นเป็นคาปูชิโน่หรือว่าลาเต้นะคะ
ให้เลือกไซรัปได้เลย
อันนี้เลือกเป็น crème brûlée อันนี้ก็เป็นมอคค่าก็คือกาแฟกับ dark chocolate แล้วอันนี้นะคะพิเศษมากเป็น honey cake เขาบอกว่าเป็นเค้กที่มาจากเช็ก เดี๋ยวเราจะมาชิมว่ามันจะเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวชิมกาแฟ
มันแน่นมากอะเค้กอะ
อร่อย
อร่อยนะ
เขาบอกว่ามันเป็นน้ำผึ้งแล้วก็ถั่ว อร่อยมาก
อืม
อร่อยมากเลยอันนี้
อืมกาแฟเลยก็อร่อย
ไปแล้วหนึ่งร้านอร่อยมากเลยค่ะไอ้ honey cake อร่อยเนาะเป็น homemade เป็นวีแกนด้วย แล้วก็เจ้าของร้านมาจากเช็ก ก็เคยทำร้านกาแฟที่เช็กมาก่อน เพราะฉะนั้นเรื่องกาแฟไม่ต้องห่วงเป็นเมล็ดกาแฟจากบราซิลนะคะอาราบิก้า ชิมแล้วอร่อยมากเลยค่ะ กระเป๋าสวย ดูดีกว่า เข้าไปดูได้ใช่ปะ
Yeah, we have a library of tools. We have the textile bank.
อือฮึ อือฮึ
Everything is recycled.
อยากได้กระเป๋าอันเนี้ยสวย
อืม ทำสวยเนาะ
Yeah. Come on.
อันนี้เป็นร้าน handmade นะคะ แล้วก็ของทุกอย่างในนี้ก็คือเป็นรีไซเคิล อันไหนสวยอ่ะ
อืมในถังเลยดิ อืมเขาว่าอันเนี้ยสวย
ว่าอันเนี้ยเนาะ
ใช่
I take this one. <laughs> เราจำเป็นที่จะต้องเข้าไปเหรอ 20 ยูโร หิวแล้วเราก็ต้องหาอะไรกินนะคะ
เอาเอาเอานะเอาเป็นเมนูป่ะอ้วนอ่ะ
ไม่เอาเมนูเอา party box นะที่มันเป็นไก่อย่างเดียวเลยอะ
อือฮึ
แล้วก็เอาซอสบาร์บีคิวแล้วกัน
Ja, een giant menu. De grote, ja. Ja, cola, ja, is goed. En een chicken box, hoor.
Party box.
Party box, in party box, ja.
บาร์บีคิว
Barbecue saus en in ketchup.
แล้วก็เอา บาร์บีคิวเยอะ
Ja, barbecue saus
and ketchup
en ketchup, ja. En nog, ja.
แล้วก็สตรอเบอรี่อันเนี้ยสมูทตี้อะ
En nog die
อาร์แบะ
smoothies met aardbei. Ja. Kleintje is goed.
เออ อัน
Ja, en nog de chocolade delice.
หิวอ่ะ
Ja.
หิวจัด
Ja, dat zal zijn, ja. Ja, dankjewel.
จะได้กินแล้วนะคะ
อืม ห่วงเหรอฮะห่วงเหรอ
กินงกของ
เฮ้ยมันต้องอันนี้ป่ะ
เฮ้ย ถ้าสั่งอันนี้ด้วยเหรอ
ของเธอมันต้อง
นี่นะคะ อันนี้สั่งมานะคะนี่ อันนี้เขาสั่งมา
ของเธอมันต้องหลอดใหญ่ป่ะ นี่ไง ผิดก็ giant
อะไรอะ อะไรอะ มันคือเนื้ออะไร
มันคือเนื้อ อืม
เคชอบ มีกระดาษทิชชู่นะ เธอสั่งไออันดาลุสมาด้วยอะแล้วก็มีที่นี่
อืม
โอเค
อืม
And I found you And I found you ถ่ายตอนเธอสั่งแต่ว่าไม่ถ่ายตรงพนักงานเพราะว่าพักหลังนี้มันเริ่มแบบว่ามี
เมื่อกี้ได้ถ่ายป่ะตอนเข้าไลฟ์พู
issue เหมือนประมาณว่า ทุกคนเขาไม่ได้อยากให้เราถ่ายเขาไง
อืม
ต้องถามเขาก่อน
ลองเบิร์หน้าคนรู้ป่ะ
สตรอเบอรี่ปั่น
หืม
เบอร์ไงหมด อร่อยอ่ะ
อืม มัน
ไก่ทอดของควิกนี่คือแบบ ที่เบลเยียมนะ ที่ประเทศอื่นไม่รู้ ที่เบลเยียมอ่ะ มันจะมีควิก มีแมคโดนัลล์มีเบอร์เกอร์คิง แล้วก็มีร้านไก่ทอดเยอะแยะเยอะแยะทั่วไปอะไรเงี้ย ของควิกดีที่สุดไอ chicken wings อะโดมิโนก็โอเคนะแต่ของควิกนี่คือแบบ
อืม
คือนัวสุดอะ
ทำดีมากเลยเหนียวเหนียวมัน
texture ของมันอะคือ texture ของมันคือมันสุกหมดนะ แต่ว่ามันยังมีความชุ่มฉ่ำอยู่อย่างเงี้ย ของโดมิโนอะสุกหมดแต่ว่ามันจะแห้ง
แห้งมาก
แต่ว่าของพิซซ่าฮัทอะ
โอ้โห
แล้วแต่ <laughs> ของพิซซ่าฮัทแล้วแต่
ไม่ได้เรื่อง ไม่ได้เรื่องเลย
<laughs> ไฟเบลเยียมที่มันไม่เหมือนที่อื่นก็คือการทอดสองรอบ แล้วก็อุณหภูมิของน้ำมัน เคยไปถามร้านเฟรนช์ฟรายมา แต่จำอุณหภูมิไม่ได้เขียนจดไว้ แต่ว่าทอดสองรอบ
แฮมเบอร์เกอร์เนี่ย พอมากินแค่นี้
เฮ้ย แต่ไอเบอร์เกอร์ไก่อะทำเหมือนอร่อย
อืม
ถ้ากินอุบาทมากเลยแต่มันไม่เป็นไรเราหิว เฮ้ย ปกติ ซอสบาร์บีคิวให้น้อยมากอันนี้ให้ถ้วยเบ้อเร่อเลยอะ
อืม
ส่วนใหญ่อะถ้าเกิดเราไปร้านอาหารตามร้านอาหารเบลเยียม หรือว่าพวกแบบพวกอย่างเงี้ย พวก drive thru พวกเขาเรียกว่าอะไรอะร้านฟาสต์ฟู้ดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นประเทศไทยอะซอสฟรีแล้วก็ซอสเยอะด้วย เราจะบีบเท่าไหร่ก็ได้ใช่ปะแต่ที่เนี้ยเสียตังค์แพง
ใช่
วิธี
กระปุก
ที่ดีก็คือถ้าเกิดแบบว่าวันไหนไปเที่ยวอย่างเงี้ยแล้วรู้ว่าเราจะกินไอ้ของพวกเนี้ย ซื้อซอสตามพวกซูเปอร์มาร์เก็ตอะคาฟูซื้อเป็นขวดๆติดกระเป๋าไว้สำหรับคนที่ชอบกินซอสนะคะตอนแบบผมก็ไม่พูดเลยนะคะว่า นี่เราอยู่กับนายแบบนะคะ <laughs> ที่นี่ก็คือแบบว่า กินแบบเป็นคนไทยแท้ๆเลยอะแบบ
มีสองอย่างเนาะ มีกี่อย่างอะ
มารยาทนะคะ <laughs> อันนี้คือ <laughs> คุณโมสเขาสอนมารยาทโมสไม่ได้สอนมารยาทแต่โมสอะสอนสิทธิส่วนบุคสิทธิความเป็นมนุษย์ คือคนเรามีสิทธิทุกอย่าง ไม่ว่าใครจะพูดอะไร เราอยากพูด เรารักษาสิทธิ์เราพูดได้เลย อันนี้คือสิทธิมนุษยชน ขอโทษด้วยนะคะ ที่แบบ ถ้าวิดีโอมันจะได้ยินเสียงหัวเราะบ่อยเพราะ <laughs> เป็นคนหัวเราะง่ายอะ
อืม กินเบาๆอ่ะนะเฟรนช์ฟราย
เราพยายามหัวเราะให้น้อยลง
แล้วกินเบาๆแต่เขาให้ตลอด
น่ารักเนาะ
อืม
ฝรั่งที่นี่เหมือนแบบว่าเขารักกันยันแก่เฒ่าเลยอะตอนแรกก็คิดว่าทำไมฝรั่งที่นี่เขารักกันดี ตอนหลังเรารู้ว่าทำไม ถ้าเราโสดทุกอย่างจะแพงมากเลย
ทำไม
เช่าอพาร์ตเมนต์ไม่มีคนหารอย่างเงี้ย
<laughs>
เราก็ภาษีคนโสดที่นี่แพงมากนะคะ เพราะฉะนั้นมีคู่ดีกว่าค่ะ
อืม ทุกอย่างต้องทำเป็นคู่อะที่เนี่ย
<laughs> ถ้าเลิกกันทุกอย่างจะแพงมากเลยอ่ะงั้นอย่าเลิกกัน
อืม
เราต้องรักกันให้ยืนยาว
<laughs> ที่นี่ทุกอย่างต้องทำเป็นคู่มันอยู่ยาก
<laughs>
โอ้กินไหม อืม
กินเลยอันนี้ก็หวานมากแล้วเนี่ย
อืมอ้วนไม่เอาเหรอโอ้โหเป็นลาวาเลยนะอ้วน ดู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  ไม่รู้จะเห็นมั้ยเนี่ย
บีบให้ดูแล้วเมื่อกี้
โอ้โหมันเป็นลาวาข้างใน
การที่จะเรียกใครสักคนการที่จะเรียกคนอื่นว่าอ้วนเนี่ย
วันนี้ไม่หิวแล้วตกดึกเมื่อไหร่เนี่ยไม่สนใจแล้วอ้วน ตกดึกนี่กินอะไรได้หมดหิวตอนดึก ตอนนี้ทำแบบไม่เอาไม่เอาไม่เอา กลัวอ้วนแต่แบบพอดึกตกหิวนี่อะไรก็ได้เข้าปากนี่ยัดหมดแหละ
ไม่ก็สตรอเบอรี่ปั่นมันหวานแล้วไง
อืม เดี๋ยวหน้าร้อนค่อยออกกำลังกายเอา ตอนนี้ไป กินไปเถอะ <coughs> เอาเลยไหมอ้วน
ไม่เอาแล้วหรอไก่เอาไหม เธอสั่งมายองเนสมาด้วยเหรอ
เปล่ามันแถมมาจากเมนูไง
จริงเหรอ
มันคงแบบฟิล
ไม่แล้วถ้าเขาแถม ซอสอื่นมาด้วยนะ
เราต้องเลือก ปกติเราน่าจะเลือกได้
แต่ว่ามันให้ซอสสะใจมากเลยเนาะ
อืม
เมื่อก่อนนี้คือแบบน้อยมาก อร่อย จริงๆอ่ะ
แต่นี่มันให้เยอะเนี่ยบริการดีนะเนี่ย
ทุกครั้ง
ให้แบบโอ้โหดู กระดาษทิชชู่เต็มไปหมดเลย แล้วก็ ที่เช็ดมือกระดาษเปียกให้มาตั้ง3 อัน คุ้มอยู่อะ
เวลากินเฟรนช์ฟรายการกินเฟรนช์ฟรายที่ถูกต้อง กินจนกว่าซอสจะหมดซอสหมดแล้วก็ทิ้งเฟรนช์ฟรายไปซะ
Mission complete แล้ววันนี้อิ่ม แล้วก็จะไปขี้ต่อนะครับ I find you
เดี๋ยวเราจะไป ล้างมือสองต่อ ไปดูภาพปูโต๊ะกินข้าวไปซักเอา อุณหภูมิสูงๆต้องซื้อมือหนึ่งหรอกมันแพงมากเลยอะ อิ่มแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ เขากินเร็วจะตายว่าไม่เห็นหรอ <coughs> กินหมดทุกอย่างแล้วเนี่ย
ช่วยเขากินอันนี้เลยอันนึง
โอ้ ไม่ไหวแล้วอ่ะ
อันเดียวเอง เสียดายซอสอ่ะ เก็บเอาไว้ก็ได้
อืมเก็บไว้เก็บไว้ อืมแบบเนี่ย
อันนี้ทิ้งเหรอ
เฮ้ยปลากระดาษสู้มันเลย อืม
เหลืออีกอันนึง รถคันนั้นกระโปรงหลังเปิดอ่ะ
น่าจะขนของ
เขารู้ป่ะ
เขาน่าจะขนของมากกว่าเขารู้ หรือไม่รู้
มีของ
มีของไหม ตั้งใจเหรอ
ได้เหรอตำรวจไม่จับเหรอ
อืมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ได้ตำรวจไม่เห็น
วันนั้นเขาขนอะไรมานะเขาเปิดกระโปรงกัน จะคือโบ้นั่นแหละ แต่ถ้าตำรวจเห็นก็ปรับเลย
อือหือ เรากินกัน17 นาทีเลยเหรอ <laughs> โอเคป่ะ
อือฮึ
<laughs> เดี๋ยวเขาจะเอารถนี้ลง <laughs> ไม่ตัด <laughs>
อะไรอ่ะ หนูอ้วนห่วงเหรอเมื่อกี้ยังแบบไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แล้วมันไม่ซื้ออันใหญ่
อืมก็กลัวเดี๋ยวกินแล้วไม่อร่อยเหมือนเขาที่ครั้งที่แล้วไงปลาไม่กินไม่กินเขาแกล้งเล่น
กินดิให้ กินได้เขาพูดเล่น
อืมไม่กินแล้ว
อืม